โอเคนะครับ นี่เป็นการนำเสนอการทำแทร็กรางรถไฟนะครับ โดยชยุตพงศ์แสนทวีสุขนะครับ ผมเอง มาดูกัน วิธีแรกเราก็เริ่มจากการตีสแลบนะ อันนี้มันค่ำแล้วก็เลยพูดเบาหน่อย ตีสแลบตามแบบที่ได้มา แบบที่เราได้ก็จะเป็นแบบแทร็กรถไฟนะ ไปต่อไปทำอะไรอ่ะ อันนี้เป็นการวัดแรงดึง shear key นะ shear key เหมือนเป็นเหมือนเสาเข็ม เสาเข็มของรางรถไฟ อันแรกก็อยู่ที่2 นาที วัดอยู่ที่200 ตัน แล้วก็อันที่2 5 นาที300 ตันนะ วัดแรงดึง shear key เนี่ยไอเสาก้อนๆเนี่ยคือ shear key การวาง Y mate Y mate คืออะไร คือลวดเนี่ย เอาไว้ มันเป็นเหล็กเส้นนั่นแหละ เหมือนเราโครงมันทำโครงแบบ ต่อไปทำอะไรครับเนี่ย วางหมอน วางไม้รองหมอน ก็เนี่ยใส่ไม้ไว้สองข้างให้มันรองหมอนได้เนี่ยนะ ไม้รองหมอน แล้วเอาหมอนมาวางไว้ เรียงสวยเลย ต่อไป เนี่ยทำการใส่แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจที่เราใส่แล้ว มันจะได้แบบนี้ วิธีใส่ก็ตามนี้เลย วางเพจพลาสติก วางเพจยาง ใส่แม่เหล็ก ใส่บูท ใส่สปริง ใส่แหวนยาง ใส่น็อตล็อกรางเนี่ย เสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ ล็อกกิฟ กิฟคือตัวส้มๆนะ ต่อไปทำอะไรครับ ล็อกเพจกับหมอน ล็อกเพจกับหมอน ก็ใส่น็อตขันเข้าไป วางหมอนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ฟ้ามันครึ้มดี ก็เลยถ่ายรูปออกมาสวยเลย อย่างนั้นนะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ A-frame ครับ A-frame คือขาตั้งยกราง A-frame มันใช้คู่กับไอ้เนี่ย ลอกโซ่ เป็นแม่แรง นี่ A-frame ก็จะมาตั้งแบบนี้ พอติดตั้ง A-frame แล้ว แล้วก็ทำการ อ้าว แล้วลอกมาอีกครั้งทำไม ลอกซ้ำ ยกรางไปไว้บ บนหมอน เนี่ยเห็นไหม หลอกมันอยู่เนี่ยหลอกอยู่กลาง ยกรางไปติดตั้ง ปุ๊บพอรางใส่ นี่มันจะเป็นแบบนี้สวยเลย เห็นไหม ใส่หมอนขึ้นบนรางหรือวางรางลงบนหมอนก็ได้ แล้วแต่ถนัด แล้วแต่หน้างาน นี่วางเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ขาตั้ง support ขาตั้ง support คืออะไร นี่ไง ขาตั้ง support เอาไว้ปรับ ความกว้างของรางไง นี่เจาะปูนใส่ขาน็อตอะไรก็ว่าไป ปุ๊บใส่ขาตั้ง support เข้าไปแล้ว ก็ทำการดันหลังให้มันตรง กันโดยขาตั้ง support นี่นะ วัดความกว้างของรางให้ได้1435 1435คือขนาดของรางรถไฟความเร็วสูง ที่เราใช้ปัจจุบัน นี่วัดความยาวของ slab ไม่ใช่วัดความยาวของรางนะ วัดความยาวของรางก็จะไปไกลเลย วัดความยาวของ slab ตามแบบที่ได้มา slab หนึ่งมันจะมีประมาณ6หมอน 6 4 ถึง 6หมอน ก็ว่าไป ต่อไป ทำการวัดระดับราง นี่ปรับความสูงของรางปรับยังไง ด้วยกล้องส่องระดับนี่กล้องส่องมา ใส่นี่ ระดับมันจะอยู่ตรงกับกล้องใช่ไหม เปิดกล้องมา แล้วก็ปรับขึ้นลงอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า มันสูงไปหรือต่ำไปก็จะดูที่ตัวเลขมันห่างกันเท่าไหร่ แล้วก็บวกลบตามนั้น อันนี้ทำการปรับระดับรางด้วยประแจขันน็อตขึ้นลง ที่ผมบอกไว้ อันนี้อะไรเนี่ย ใส่แบบ slab เตรียมเทปูนเนี่ยอันนี้คือแบบ slab เอาไว้เท เอาไว้กันปูนออก เนี่ยเราเทแล้วมันจะเป็นแบบนี้ นำแบบว่ากบตาม slab เพื่ออุดรอยรั่ว ต่อไป คลิปต้องไม่ถึง10 นาทีนะผมต้องรีบนะ ต้องผ่านการตรวจสอบด้วย consult คือหมวกข้าว เขาเป็นคนควบคุมงานและดูแลหน้าที่ทั้งหมด ถ้าผ่านการตรวจสอบ consult ได้ อะไรอะไรก็ง่ายไปหมดอะไรนี่ การเทปูน เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดค้นหาที่รองปูนไม่ให้ไหลไปใส่หัวหมอนด้วยนะครับ ความหวังดีจากกั๊ก ชยุตพงศ์ เพราะผมเป็นคนทำความสะอาดไงไปต่อ อันนี้ก็ปาดหน้าปูน ปาดให้เรียบแบบนี้ใช้เกียงใช้อะไรก็ว่าไปแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้แหละ ไม่ให้ปูนติดเพราะมันแข็งแล้วทำความสะอาดยาก ไป ถ้าเกิดเทปูนทับหมอนแบบนี้นะ แล้วก็ปาดออกนะ เทปูนทับแบบนี้ไม่ได้ ปาดให้เสมอหมด ต่อไปถอด แบบสลับ ถอดแบบออกเราก็จะได้แบบเนี้ย เก็บเงินได้เรียบร้อย จบการนำเสนอครับผม ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และจะมีคลิปดีๆแบบนี้มานำเสนออีก ตอนนี้ก็ตี 2แล้ว ยังพูดดังไม่ได้เดี๋ยวเจอด่า เอาละครับ จากไปก่อน สวัสดีครับ